สวัสดีครับกลับมาพบกับผมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ วันนี้นะครับจะพามารีวิวเจ้า Everest นะครับ ตัวนี้แต่งพิเศษรอบคันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น Everest สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า ให้กำลังแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้มีแอป Ford Pass นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้นะครับแอป Ford Pass ดียังไงนะครับ สามารถสั่งการสตาร์ทรถ ดับเครื่อง เช็คพิกัดหารถได้ และดูค่าน้ำมันได้ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และบริการต่างๆ นัดหมายเข้าสู่บริการได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญสามารถปลดล็อกรถได้ ล็อกรถได้ครับมีประโยชน์มากมายเลยนะครับสำหรับแอป Ford Pass จะตอบโจทย์การใช้งานและอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่เชื่อมต่อกับรถง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษอยู่นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และลูกค้าเพิ่มชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูทีละชิ้นรอบคันกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับ กระจังหน้าทรง Victor วี สอง นะครับ มาใหม่มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ เป็นสีขาว และด้านล่างยังเพิ่มเติมของตัวชุดแต่ง Victor ด้วยนะครับ เข้ากับตัวรถรอบคันเลยครับคันนี้หล่อดุลงตัวมากๆนะครับสำหรับรถตัวเทนนะครับ สีดำใส่ชุดแต่งสีดำนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อฟันเฟืองนะครับ ขนาด สี่ นิ้วนะครับ เป็นของชุดวิกเตอร์นะครับ จะเข้ากับตัวรถเลยนะครับ และในส่วนของตัวยางตัวนี้นะครับ เป็นยาง All Terrain นะครับดีเซนตินะครับ หน้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กลูกค้าเลือกลายได้นะครับ และล้อแบบนี้นะครับ วิ่งได้ได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับ ดุแล้วก็บึกแล้วก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันดีกว่า ตัวนี้นะครับตัวเทนนะครับจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า เราติดตั้งใส่ฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ อ่า ไม่ต้องถึงกับตัวสปอร์ตตัวเทนก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นฟรีคิกเท้าเปิดได้เหมือนกันนะครับ ด้านท้ายก็มาในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ คันนี้หล่อจากด้านหน้าดอกหล่อด้านท้ายลงตัวมากๆนะครับ ราคาประหยัดสุดๆเลยครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับส่วนลดจุกๆไปเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับ Everest สิบ อยากได้แต่งแบบไหนนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อบุ๋ม ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ